น้ำใจของชาวไทยยังคงหลั่งไหลไม่หยุดนิ่งนะคะ อย่างกิจกรรม Fighto Japan รวมใจชาวสยามช่วยเหลือผู้ประสบพิบัติภัยสึนามิประเทศญี่ปุ่น จัดต่อเนื่องเป็นวันที่สองแล้วค่ะ มีการออกร้านจำหน่ายสินค้าขายเสื้อและกระเป๋า กระเป๋าผ้านะคะสามแบรนด์ดังเลยอย่าง Issue Theater แล้วก็ Fly Now จัดทำขึ้นโดยเฉพาะ และก็ยังมีบรรดาศิลปินนักแสดงมาร่วมสร้างกุศลเดินถือกล่องรับบริจาคกันอย่างคึกคัก รวมถึงน้องๆจากบ้าน เอ เอฟ นะคะมาร้องเพลงแล้วก็ร่วมประมูลเสื้องานนี้แฟนคลับหนุ่มบอส เอ เอฟ เจ็ด ก็ทุ่มประมูลไปถึง สองหมื่น เลยค่ะ
เสื้อตัวนี้ หนึ่ง สอง สามเฮ้หนึ่งหมื่นห้าพันบาท
พี่นิวหมื่นห้าครั้งที่หนึ่ง
เสื้อตัวนี้ใช่ผมเสื้อตัวนี้มีราคา สองหมื่นนะครับ
ครับ
ตัวนี้ก็ใช่ย่อยนะครับเนี่ยตัวเนี้ย
หมื่นสองของพี่ตีได้ไหร่
หมื่นห้าครับหมื่นห้า
หมื่นห้าสองหมื่นหมื่นห้าสามหมื่นห้าหมื่นสองสี่หมื่นเจ็ด
โอ้
แฟนคลับผมบริจาคหนึ่งหมื่นหนึ่งพันครับ
อ่าโห
ห้าหมื่นแปด
คืออาจจะไม่ได้เยอะเท่ากับว่าวันแรก เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่หลาย ๆ ที่ก็ได้จัดไปแล้ว แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือหยอดไปหลายครั้งแล้ว ก็ยังหยอด ดีใจมันซึ้งกับคนไทยตรงนี้ ถ้าเรามัวแต่ว่านั่งร้องไห้อยู่หน้าทีวี ไม่มีใครที่จะดีขึ้นจากความทุกข์ แต่ถ้าเราออกมาแล้วก็ ยี่สิบ ก็จริง แต่ว่าช่วยกันเยอะ ๆ มีคนหลาย ๆ คนที่จะขยับจากความทุกข์ขึ้นมาดีขึ้น
ส่วนสองสีพี่น้องนะคะ แห่งวงเนโกะจัมก็มาร่วมในงานนี้ด้วย และในฐานะที่เคยร่วมงานกับประเทศญี่ปุ่น ทั้งคู่ก็รู้สึกตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
ตอนแรกแบบรู้สึกตกใจมากอะค่ะ เพราะว่าคือเราก็เหมือนแบบเดินทางไปทำงานกับเขาบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย จริงๆ ตอนแรกก็มี plan ว่าจะไปอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบรู้สึกแบบใจหายเหมือนกัน เพราะว่าเห็นภาพข่าวแล้วแบบรุนแรงมากอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบเป็นห่วงทีมงานที่นู่นด้วยค่ะ แล้วก็รวมถึงแฟนๆที่นู่นด้วยนะ แต่ว่าก็เช็คถามอะไรอย่างเงี้ยแล้วทุกคนก็แบบปลอดภัยดีอะไรเงี้ย แล้วก็เออโล่งอกอะไรที่เขาไม่เป็นอะไร ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยนะคะที่แบบว่าคนไทยเนี่ยมาช่วยเหลือกันเยอะแบบว่าแบบคือเต็มที่มากๆอ่ะที่จะช่วยคนญี่ปุ่นเราเห็นเราก็รู้สึกแบบชื่นใจ
ตาม plan ทั้งสองสาวจะบินไปเดินสายโปรโมทที่ประเทศญี่ปุ่นช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะ ซึ่งทั้งคู่ก็บอกว่าตอนนี้ได้ระงับการเดินทางไปก่อน แต่ยังไงคงต้องอัปเดตสถานการณ์ตลอดเวลาค่ะ